สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนผมก็จะมาเล่นเป็น Frontman นะครับ แต่เมื่อกี้ผมกดรับรางวัลประจำวันไปยังเหมือนจะรับไปแล้วนะครับคุณผู้ชมคืออะไรเนี่ย เหรียญเพิ่มอีกอันนี้ อันนี้ประมาณ100เหรียญโอ้ยไม่ใช่1,000 10,000เหรียญขี้โมปากเป็นไม่เอาแล้ว แล้วก็นี้ผู้เล่นอะไรก็ไม่รู้ ห้อง VIP แต่ผมจะโชว์ว่า VIP จริงไหม เดี๋ยวคุณผู้ชมก็เชื่อ ผมเชื่อเถอะ ตืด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 ผมคือผู้เล่นอะไรเนี่ย034ถ้าเป็น034อะไรเนี่ย ยาฮ่า Funny shaking with Tom I funny Tom ดูนี่ห้อง VIP ฮ่าเป็น VI ผู้คุมแค่นี้ ดูดีดูอีอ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 ูอี ฮี ฮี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 หน้ากากไม่ปิดไม่สนิทยังเห็นหน้าอยู่เลยฮีฮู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 เอฮาโกฮาโกฮาโกดีดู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 ฮาโกฮาโกฮาโก ดีดูดีโอเคตอนนี้ผมก็มา red light green light ตอนนี้ผมผู้ชม ดิ้งนิ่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 ง เฮ้ยไม่ไปแล้ว
Green light.
สรุปจะได้ไหมเนี่ย
Red light. Green light.
นี่ครับ
Red light. Green light. Red light.
Green light. Red light. Green light.
ใช่
Red light.
นี่ห้อง VIP
Green light.
คุณ
Red light.
อยู่นี่ครับคุณผู้ชม ยังเห็นหน้าอยู่เลย
Green light. Red light.
อันนี้ Frontman เป็นคนเลือกนะครับ ผมคือ Frontman ยังเห็นหน้าอยู่เลยหน้ากับฉันมายังไงเนี่ยห่วยเอ๊ะเดี๋ยวก่อน มีผู้เล่น13ถูกกำจัดหุ้ย เออน้อยเหมือนกันนะ M D ดูดีดูดีดู นี่ดูดี ไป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  ตาม Frontman มา โอ้เขานั่งดูดีกว่า นั่งดูดีกว่า Frontman นั่งดู นั่งดูดีกว่า นี่ไงห้อง VIP แต่มันมืดหน่อยนะ มองไม่เห็น ใช่ไหมครับคุณผู้ชม เหมือนผมถูกขังเลย เหมือนห้องขังเลย ใช่ไหมครับ Yes yes Frontman บอกว่า วัน speaking เดี๋ยว ไอ้แชมไอ้พิงแชมเอ้ย อ๋อกระจกอยู่นี่เรียกว่า มืดจัง เย้ Frontman เป็น Frontman รู้ไหมคุณผู้ชม ผู้คุมใช้ประมาณ 356 เหรียญมั้งครับ หรือ 335 เหรียญก็ไม่รู้ Frontman ใช้ประมาณ 1,000 เหรียญ ผมมี 1,000 เหรียญ แล้วผมก็ มาทำยังไงต่อรู้ไหมครับ ผมเอามาซื้อ Frontman นะครับนี่ ตอนนั้นไม่ใช่ตอนนี้ โหมีคนเดือดเลือดน้อยเหมือนกันนะ แล้วแช่ Frontman เดินเร็วจัง ไม่รอใครเลย โอ้แฟน โอ้ชิกกี้ ใครอยากกินไก่งวงของผมบ้าง ไม่เอาละคีโมปักเหม็นอีกแล้ว No จะเล่นดีไหมนี่เนี่ยโหย อันนั้นคือห้อง Frontman ดำๆนั่นน่ะ พี่คิงเป็นทอมเอาฟันนีทอม โหยไม่อยากดูอ่ะ ไม่อยากดูอ่ะ ไม่อยากดูนี่ครับฟอนพี่นี่คือห้อง Frontman อูรูใช่ไหม เอาน้ำไปด้วยใช่ไหม โอเค ไอ้ก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้คือหน้ากากปืน Frontman เหมือนปืนน้องของ Frontman เลยน้องของ Frontman ชื่อว่าซันจูโฮ นี่คือคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้คือปืนผมยิงทีเดียวตาย คุณผู้ชมเคยเห็นผมยิงแล้วใช่ไหมครับในด่านโกโกวายิงทีเดียวตาย เดี๋ยวผมจะโชว์อีกรอบว่าหน้ากากปิดสนิทไหม เห็นไหมยังเห็นรูปยิ้มอยู่หน้ากากทำยังไงเนี่ย ผ้าก็ปิดแค่นี้เฮ้ยช่างมันเถอะ เดี๋ยวก่อนอันนี้คือ บอ เดี๋ยวก็ ผมอยากดูจังว่าทีมไหนจะแพ้ มีคนร้องไห้อยู่ หนึ่งคน เอ็ม ตะแกรงกั้นก็ไม่มีห่วยหน้ากากภาษาอะไรเนี่ย หน้ากากก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากกระแตงกั้นเอ้ยไม่ใช่ ตะแกรงกั้นใช่ไหม เหมือนผมจะพูดถูกแล้วก็เห็นตาอยู่แช่ แล้วก็นี่ไง รูปนี้ของผม เราสามารถบอกด้านล่างก็ได้ นี่ผมคือ Frontman แต่ผมไม่ค่อยมีเวลามากเพราะว่าพรุ่งนี้ผมเปิดเทอมแล้ว นี่ครับ นี่ Frontman speaking with time fucking time โอ้โอ เมื่อกี้เกือบล้มเก้าอี้ ตึงตึงตึง ใครจะแพ้นะทีมไหนจะแพ้นะ คนพี่คิง เวียทามอฟลีทาม ตึ๊ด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  เฟอร์ชิงเวียทามอฟลีทามนี่คือในชีวิตเกมกุ้งผมไม่เคยได้เป็น Frontman เลยนะครับแต่ในเกมหมึกผมเคยได้เป็น ในชีวิตเกมกุ้งเคยได้เป็นแต่ผู้คุม ถ้าใครเคยเป็น Squid Game เป็น Frontman ใน Squid Game เกมกุ้งเป็น Frontman ใน Squid เป็นผู้คุม Squid Game เกมกุ้งแล้วก็เป็น จะเป็นผู้คุมใน Squid Game เกมหมึกกับเป็น Frontman Squid ใน Squid Game เกมหมึกแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมอยากรู้ ดิ้งอะดิ้งอะดิ้ง ดิ้งอะดิ้งอะดิ้งผมจะขึ้นไป ฟอนฟิคิงวินทอมฟดิงชามดืดตึ๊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 ดยอมรับ มีคนเพื่อนใหม่เหรอ เห็นไหมคุณผู้ชม ผมจะว่าไป ตอนนี้ผมเหมือนจะขี้โม้ปากหนึ่งไปได้ออก นี่ฟอนพิคิงเวียนทอมฟดิงชาม ตึ๊ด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 ผมดูว่าอันไหนสีอันสีแดงก็คือคนขยับอันสีเขียวก็คืออันที่ไม่เป็นสีแดงก็คือรอดนะครับเอา เอ๊ะ พอดีมัน เดี๋ยว
โมเยอะไปหน่อยเลย
แล้วก็ One mercy peeking we are in time as for the time ดิ้ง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 ผมคิด มีอะไรไปไหม โอเคไม่มี ได้โหยผู้คุม เหมือนผู้คุมจะไร้ประโยชน์กว่า Frontman นะ หรือว่า Frontman ไร้ประโยชน์มากกว่า พิงเกิด ดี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 เออฮักโกฮักโกฮักโก มีคนอยากต่อหลายคนเลย โอเคไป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 ดึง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  ต่อไปไปด่านมิงโกแน่ ไม่เชื่อโอ้ย ทำ Frontman ไปไม่ได้ คือบอ เฮ้ยทำไม่ดี Frontman ไปไม่ได้ เพื่อนไปก่อนไม่รอเลยนะ มิงโกดิ้ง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  ดิ้งดิ้งดิ้งเพื่อนเตรียมพร้อมจะแต่งงานเนาะ ดิ้ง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  ดิ้งดิ้งดิ้ง โอเค มาทำอะไรกันอยู่เนี่ยทั้ง Frontman ทั้งผู้คุมนี่ไหวๆเลย สองห้องละสองแล้วออกมาทำไมฮะ พวกนั้น รับเป็น3คน3ตืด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  ตืดตืดตืดเพลงมันไม่ได้แบบนี้ ตืดตืดห้องละ3คนเข้ามามาเลยพวกไหนขอแต่งงานหน่อยนะ ดิ้ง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  ดิ้ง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  ดิ้งดิ้ง ก็ดูแลนะละดูแลลูชิยา อีห้องนี้แหละ Frontman อันนี้ห้องนี้กี่คน3โอเคได้ ตืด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  ผมคือคนที่ควบคุมผู้เล่นผมนั่งดูดีกว่านี่ ตืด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  โอ้ย ในมิงโกไม่มองอะไรไม่เห็นเลย ไม่ไหวจริง ต้องออกดีกว่า ห้องละหนึ่งคนพวกนี้มาทำอะไรกันเนี่ย สงสัยมา โอเค ไม่มีแล้วเบคอน เดี๋ยวก่อน เบคอน รู้ไหมครับผมไม่ชอบ skill เบคอน noob มาก ผมเจอทีไร เขาชอบวิ่งหนีผมทุกที ตืดตืดมีผู้เล่นหนึ่งคนถูกกำจัด แล้วก็ แฮม แฮมครับคุณผู้ชม ผู้ที่เหลืออยู่11คนจริงปะเนี่ย ตื้อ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  Frontman เดินไม่รอใครเลยอ้าว อันนี้ Frontman ก็งง ด่านอะไรเนี่ย <coughs> ด่านมุงมิงหรือเปล่า ผมสงสัยเหมือนกันว่าด่านมุงมิงแน่ๆ กิคิมุงมิงไปกดไลค์กด subscribe Frontman ดูยู Frontman ดูยู ไม่รู้ว่าใครจะรอดเนี่ย ถ้าเหลือน้อย ผมจะ ทุกคนรู้จักแมตช์นี้ไหม โลฟุต ผมชอบเล่นมาก นะครับคุณผู้ชม โลฟุต มันอ่านว่าโลฟุต บล็อกฟุตบัตรถ โอเค ผมทุกคนใครว่าได้มังกรฝรั่งเศส ใครว่าได้มังกรจีน มาดูกัน ผมใช้ผลมังกรจีน ได้มังกรจีนเห็นไหมใครใช้ผลมังกรจีนก็โชคดีไป เงิน ฉันมาแล้ว โอเค ใครอยาก <laughs> ผมจะลองกิน เมื่อกี้แบบไม่มี ดู skill ที่หนึ่งปืนใหญ่ ผมจะเล็งไปที่ข้างบนนะครับคุณผู้ชมตูม skill ที่สองดันไปโว้ skill ที่สองตูมพับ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 เฟียว เห็นไหมเห็นไหม เจ๋งนะ เมื่อไหร่จะ ตูมเอะ โอ้โอ้ยติงกี ใครว่ารอบนี้ผมจะสุ่มได้ผลมังกรจีนหรือมังกรฝรั่งเศส เดี๋ยวเอาอีกกันอีกแล้ว ขอผลมังกรฝรั่งเศส พอดีมันจะชอบเป็นแบบนี้ครับ ผมไม่เล่นดีกว่า แต่มันมีเม็ดหนึ่งคุณรู้จักไหมครับ ชื่อแมทว่า เดี๋ยวหาก่อน ต้องรอมันโหลดอีก เอ้ยไม่ใช่แบบนี้ แบบนี้ เคยดู YouTube มาเหมือนน่าจะใช่แบบนี้หรือแบบอื่นมั้ง เพราะว่าผมก็ลืมไปแล้ว แค่ต้องรอมันโหลด นั่นนะโห อะไรนะ โอเค เฮ้ยผมเคยดู YouTube นะครับ ผมเคยดู <laughs> เอ้า นี่ครับ เคยเล่นไหมครับ เคยเล่นไหมโห จะไหวไหมอ่ะ แล้วพลังมันดูตรงไหนอ่ะยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้เลยพลังมันดูตรงไหน พลังมันดูตรงไหน ปีนให้สูงที่สุด แล้วก็โดดลงมาจะได้เงินนี่ ผมเคยดู YouTube ง่าย แก คือต้อง แล้วผมก็จะเริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อย เริ่มเหนื่อย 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 ขอเป็น50ได้ไหม9เมียว เดี๋ยวก็ได้หนึ่งที อ้าว เงิน โอ้ได้มาแล้ว51ขายกันหน่อยได้ไหม โอเคต้องปีนขึ้นไปใหม่ สวัสดีครับคุณผู้ชม แล้วผมก็จะ ทำการ คุณผู้ชมต้องเจ๋งแน่ๆ ต้องเจ๋งแน่ๆ
พรุ่งนี้ไปเรียนยัง
พรุ่งนี้ผมไปเรียนแล้วนะครับบาย สวัสดีครับ